สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาพี่ๆทุกท่านมาไร่มานาอีกแล้วนะคะ เราจะมาทำอะไรในวันนี้ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะคะ พี่ๆทุกคน นี่นะคะ บัวพ่อกำลัง <laughs> วิ่งไปเอาบัวนะคะ พี่ๆทุกคน เราจะเอาไปเลี้ยงอีกทาง แต่บัวอยากไปอีกทางหนึ่งนะคะ นี่ เรากำลังจะพาไปนานะคะ ถนนทางที่เรามาก็แบบ ขรุขระมากๆนะคะ คือแบบฝนตกด้วยนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้ น้ำมาเยอะนะคะ วันนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนะคะ นี่เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ ปิดนี่ค่ะ <laughs> ที่เอาอะนะ จะเอาอะไร ขาตั้งกล้องน้องล้มแล้วนะคะบัว ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้มาถึงที่นาเราแล้ว เราก็จะเอาบัวเลี้ยงแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานที่นานะคะ เราจะไปทำงานอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่คุณพ่อกำลังจะลงไป ล้างผ้าโมกานะคะ ผ้าเต็งนะคะ เต็ง เอาใส่ซังไว้เดี๋ยวมันเป็นมาเนี่ย
สั่งสามได้มาว่าอะไรมาเขียน
อ๋อ อ๋อ
ทุกใส่น้ำฝนเนี่ย
อ๋อ นี่แม่น้ำนะคะ ดึกก็เนอะนำมาน้ำเนอะเดียวเนาะ
น้ำดึกนี่มา
นี่อยู่ผังมันแกกะ
ฮะ
อยู่ผังน้ำไกลๆเดียวนะ
เออ ผังมันคือมันต้องใช้ใจเย็น
พอแพ้ไตเป็นแอลไอ้กะ
ฮะ
พอแพ้ไตได้เป็นแอลอะกะไอ้อะ
ไตเป็นแอล ปวดย้อนกะฮะ
ฮัลโหล ฝนตกตั้งวันตั้งคืนเลยเนาะ เมื่อวานเนี่ย
ถามบ้านน่ะนี่
แต่
เราเอาทรายออกแล้วกันนะ
เอาแบบเมล็ดทรายออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเยอะเกินก็ เก็บ อะไรลำบากนะคะ อันนี้ก็ เอาน้ำมันออก เอาทรายออกเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่เขาก็ไถนาอยู่นะคะพี่ๆทุกคนตรงนี้ บัวเราก็เอาไปเลี้ยงแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็กำลังจะ ไปใส่ปุ๋ยยานาลอนาล้อนาลกกันเนี่ย
มันต้องเนาะ นั่นหลงเหรอ
นาหลงอะเนาะ
เออ
นาหลงนะคะ นี่ พ่อกำลังแบกไปนะคะ
นะไปคนตั้งให้หนูเลยเบียกเลย
เจอ นาไกลถนนนะคะก็เลยแบบต้องแบกไปแบบนี้นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็มาใส่ยาปุ๋ยที่นานะคะแล้วก็มาดูนาล้อของเราด้วยนะคะนาล้อก็คือนาปังนะคะนาปังของเราก็ยังแบบ <laughs> ยังไงอะยังออกรวงเพิ่งจะออกมาเองนะคะของคนอื่นเขาเนี่ยข้างหลังนี่แบบกองหมดแล้วนะคะพี่ๆทุกคนแถวๆนี้ดู นี่กองหมดแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะนี่เป็นหญ้าหมากอะยาใช่ป่ะเนี่ย
ปุ๋ยเขา
ปุ๋ยขาว ปุ๋ยขาวนะคะเพื่อนๆนี่
เป็นยาดีไงเป็นยาหมัก
อ๋อเป็นยาที่ใส่ก้าใส่ต้นข้าวอะไรแบบนี้ให้มัน งอกงามสวยงามอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ต้นกล้าที่เราหว่านเอาไว้ตอนโน้นนะคะ
สองเสียงไม่ใช่อันนี้
นี่ สวยมากนะคะพี่โดน ออกมาเขียวจีเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูคุณพ่อหว่านกล้าเอาหว่านกล้าไม่ใช่ หว่าน ยาหมากนะคะ
ยาเขา
ยาขาวพูดผิด <laughs> นะคะวิธีหว่านก็จะ
เขา
หว่านประมาณนี้นะคะ ปุ๋ยเราก็เหลือนะคะคือแบบ
อืม
ไว้ที่นาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปุ๋ยแพงมากนะคะพ่อบอกว่า1ถุงกระสอบนี่ก็คือว่า
เสียหนึ่งเลย
100,000 โอ้โหแสนจัดนะคะคือแบบแพงมากเลยนะคะปุ๋ยเมืองหมานเนี่ยเนาะ
อืม สนใจ ของมึงมาเนี่ย
ของพม่านะคะปุ๋ยทางพม่านะคะนี่ ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะคุณพ่อก็ ไปดูนาอีกที่นึงนะคะแต่ว่าน้องกลับมาก่อนพ่อนะคะคือแบบแค่เอาอะไรนะรถเข็นนะคะกลับมาบ้านก็เหนื่อยมากแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาช่วยกันทำไม้อันนี้นะคะเราจะเอาไปใส่ที่ ประตูหน้าบ้านนะคะเพราะว่า ไก่เข้าบ้านนะคะแล้วก็เปิดประตูบ้านไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็มีหลานด้วยนะคะแล้วก็ กลัวแบบเราไม่ทันดูแล้วเขาก็ ตกลงที่บันไดอะไรแบบนี้นะคะทางนี้ก็ กันไว้แบบนั้นอยู่นะคะทางนี้นี่เราจะแบบกันไว้แบบนี้นะคะอีกข้างหนึ่งประตูใหญ่นะคะประตูทางนู้นนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาตัด อะไร ตัดจุดนะคะคืออันนี้เป็นยางรถนะคะที่มันพังนะคะ ตอนนี้นะคะก็บ่ายแล้วนะคะบ่าย 2 โมง 3 โมงแล้วนะคะตอนนี้รู้สึกหิวข้าวนะคะเราจะมาทำอันนี้นะคะพี่ๆทุกคนคือ อะไรนะเขาเรียกว่าจั๊กจั่นนะคะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวเอาใส่อันนี้ก่อนนะ จะได้เห็นโอ้ย ไก่เสียงดังมากเลยอันนี้จั๊กจั่นนะคะที่เราไปซื้อในตลาดวันนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอะไร มาดูกันค่ะ จั๊กจั่นจั๊กจั่น มันจะมีแบบตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะอันนี้ ทางเชียงตุงเราเขาจะเรียกว่า ผลทองซึ่งจำกันไม่เนี่ย อ๋อแมงเจ๊นะคะแมงเจ๊ก็คือตัวมันจะเล็กประมาณนี้นะคะแต่ถ้าแบบ จานี่คือแบบจะตัวใหญ่มากนะคะคือมันตัวมันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนกันอะ ตัวมันไม่เท่ากันอะนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูแซ่บๆนะคะแบบเชียงตุงเรานะคะ นี่นะคะพี่ๆทุกคน นี่เป็นอันที่ มันยังมีปีกอยู่นะคะเรายังไม่ได้เอาปีกออกเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวจะหาตัวที่มัน เป็นตัวแบบนี้นะคะอุ้ย ไม่ชัดเลย นี่นะคะ มันจะเป็นตัวประมาณนี้นะคะจั๊กจั่นตัวใหญ่ๆเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ แมงจ้านะคะพี่ทุกคนอันนี้เอาปีกออกแล้วนะคะทางเชียงตุงเราเรียกว่าแมงเจ๊นะคะถ้าตัวใหญ่เรียกแมงจ้านะคะ นี่นะคะเราก็มาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะพี่ทุกคน ไก่ ที่เราเลี้ยงไว้นะคะนี่คือเป็นเป็ดน้อยนะคะพี่ๆทุกคนเป็ดที่ มันฟักออกวันก่อนนะคะตอนนี้กินข้าวเก่งแล้วนะคะพี่ๆทุกคนนี่ น่ารักน่ารักนะคะแต่ทำไมไม่ชัดเลย นี่นะคะ คือแบบโอ้โหกินเก่งมาก แม่มันอยู่ข้างนอกนี้นะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็มาก่อไฟนะคะโอ้ยลุกมากเลย ก่อไฟจะทำเมนูจิกไม่ใช่จิกกุ่งสิ <laughs> จั๊กจั่นนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็จะมาทำเมนูจั๊กจั่นนะคะ จั๊กจั่นผัดหรือว่าคั่ว แบบทางเชียงตุงเรานะคะพี่ๆทุกคน ไฟลุกมากเลยนะคะ อันนี้น้ำมันนะคะ นิดเดียวพอ <laughs> นี่นะคะเราก็ได้เตรียมพริกแล้วก็กระเทียมนะคะตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือ อะไรนะขิงนะคะ คือใบมะกรูดเราหมดไปนะคะก็เลยอดวันนี้ <laughs> ไม่ได้ใส่นะคะ ไฟร้อนไฟร้อนเดี๋ยวมันไหม้แล้วเนี่ย ใช้ไม่ใช่สิ ใส่ไปเลยนะคะโอ้โหเสียงนี่ ไฟมันลุกหน่อยเกือบไหม้แล้ว <laughs> ต้องรีบๆใส่นะคะ เดี๋ยวไหม้ ว้าวอันนี้จั๊กจั่นนะคะจั๊กจั่นคั่ว ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็ทำเสร็จแล้วนะคะเมนูจั๊กจั่นคั่วนะคะคือบางคนก็ชอบใส่แช่น้ำนะคะบางคนก็ไม่ชอบแช่น้ำแต่ว่าเวลา เรากินถ้ามันไม่แช่น้ำเนาะมันก็จะไม่มีเนื้ออะไรนะคะ น้องก็เลยแบบเอาไปแช่น้ำนะคะ ชอบใส่แช่น้ำเอานะคะ ก็บางคนก็กินแบบกรอบๆนะคะ ก็อร่อยอร่อยมากเลยนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้ว ลืมเอาตะเกียบมาขออนุญาตนะคะ ใช้มือ <laughs> อร่อยอร่อย พ่อกินได้ พ่อชิมดู
ก็โลโตหลังบอกจังบ่หนึ่ง
พ่อ พ่อเพิ่งกลับมา <laughs> พ่อเพิ่งกลับมา
<laughs> ต้องบอกว่านามากันนี่
<laughs> ค่ะ อร่อยไหมคะ
หวานอยู่
<laughs> หวานอยู่
อืมอร่อย
อร่อย <laughs> หน้ามันมากเลยเนี่ย พ่อบอกว่าอร่อยนะคะ
<laughs> อร่อย
ชอบแบบชอบกินเล่นอ่ะ
อืม
กับข้าวอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คือแบบกินเล่นๆอะไรเงี้ยชอบมากนะคะ
กินเดียวหวาน
ค่ะ
<laughs> กินเดียวกินกับน้ำลา
<laughs> เออใจอ่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อร่อยอร่อย มาทานด้วยกันค่ะ ลืมเอาจอนในตึงถูมา
อ๋อ หวานอืม
เงียบเอาก็น่าเนาะ
เอามือ มืออยู่ว่า
<laughs> อร่อยมาก ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ